ไปโลตัสแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา สวัสดีฮะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคมนะฮะ นี่ก็อย่างที่เขียนเมื่อกี้ฮะ เดี๋ยวจะไปโลตัสแป๊บหนึ่งโลตัสเล็กนะฮะ ไม่ใช่โลตัสใหญ่ตรงนู้นผมจะไปซื้อน้ำกินนะฮะเพราะมันมืดอ้าว เมื่อกี้แม่กับลุงโจขับมอเตอร์ไซค์สวนไปพอดีนะฮะแสดงว่าไอ้ที่ผมเขียนไว้ก็ไม่มีประโยชน์แล้ว เขารู้อยู่แล้วแต่เดี๋ยวกลับไปก็เห็นกระดาษอยู่ดีนะฮะแต่เห็นลายมืออันสวยงามของผมนะฮะที่ใช้มือเดียวเขียนเพราะว่าอีกมือนึงถือกล้องอยู่เลยท่าเลยเขียนยึกยักแม่งเฮีย ไปไหนมาไม่รู้กินข้าวมั้งนี่ก็2 ทุ่มกว่าแล้วร้านปิดไปแล้วนะฮะเมื่อกี้ลงมาไม่เห็นใครก็เลยเขียนไว้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไม่รู้เดี๋ยวนึกว่าอยู่ข้างบนแล้วล็อกร้านข้างล่างแล้วผมเข้าไม่ได้นะฮะเลยต้องเขียนเผื่อไว้ก่อนอันนี้แหละจะถึงโลตัสละก็เดี๋ยวซื้อลิปตันขวดใหญ่มาขวดหนึ่งนะฮะจะได้ดื่มให้มันคอหายคอแห้ง ก็ได้มาแล้วนะฮะลิปตันขวดใหญ่กินแล้วได้สดชื่นนะฮะนี่เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวต้อง ไปทำงานอีกนิดหนึ่งไอ้ e-portfolio ยังทำไม่เสร็จเลยนะฮะก็เดี๋ยวต้องกลับไปทำนะฮะเห็นอาจารย์เขาถ่ายวิดีโอที่ทำไว้ก็เดี๋ยวไปดูแหละ แล้วหลังจากนั้นก็ต้องดูหนัง The Green Knight ต่อนะฮะหนังมันยาวกี่ชั่วโมงไม่รู้ก็ให้เดาก็ได้ต้อง2 ชั่วโมงแล้วมั้ง2 ชั่วโมงกว่าๆไม่ก็3 ชั่วโมงไม่รู้ว่าหนังมันยาวขนาดไหนแต่ว่าไม่ต้องยาวมากก็ได้นะครับแบบเอามาดูว่าทำงานเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าผมไม่ค่อยชอบผมเป็นคนที่ไม่ค่อยดูหนังไงจริงแบบผมไม่ค่อยแบบชอบนั่งดูอะไรมันยาวๆ2 ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า มันก็ต้องดูนะที่อาจจะสนุกก็ได้ไอ้ Batman The Dark Knight ที่ดูไปตอนนั้นมันก็สนุกดีนะฮะกับดูไปแล้วมันก็อยากดูต่อ <laughs> แต่นั่นแหละ ผมเป็นคนแบบไม่ได้ดูหนังอะไรแบบนี้ไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่า <laughs> ผมไม่เคยดูหนังแล้วผมไปลงวิชาวิเคราะห์หนังทำไมไม่รู้ลงวิชาเลยก็ต้องดูหนังเยอะอยู่แล้ว ผมลงตามเพื่อนนะฮะเพราะว่าแบบมันเหลือวิชาที่ต้องลงวิชาไงก็แบบลงที่เพื่อนลงอะลงที่หลิวลงนะ <laughs>
นี่ก็ อยู่ที่ห้องแล้วนะฮะก็เนี่ยเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะฮะ ตรงที่ตะปูมันหลุดก็เนี่ยผ้าม่านหลุดใช่ไหมที่ผมถ่ายเมื่อวานผ้าม่านปิดไประวังเลยมันเลยไม่ค่อยเห็นนะฮะนั่นแหละ นี่ผมก็ไปเซเว่นแล้วกลับมาเรียบร้อยนะฮะชาลิปตันก็ดื่มไปหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องทำพวก e-portfolio แล้วก็ดูหนังนะฮะไม่รู้ทำคืนนี้ทันหรือเปล่าถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้มันเดี๋ยวมันต้องมันไม่ได้มันส่งพรุ่งนี้น่าจะสักเที่ยงคืนแหละไอ้ e-portfolio นะฮะก็ เดี๋ยววันนี้ไปเรียนเดี๋ยวเอาคอมด้วยดีกว่าเดี๋ยวไปถามว่ามันต้องทำยังไงนะที่ผมไม่ค่อยมั่นใจไงว่าแบบอาจารย์เขาสั่งให้แบบทำแบบไหนเดี๋ยวไปถามเพื่อนละ ก็เดี๋ยวทำที่มอเลยนะฮะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไป ก็นั่นแหละฮะวันนี้ก็ไม่มีอะไรละนี่เดี๋ยวผมก็ทำอะไรของผมไปละก็เดี๋ยวก็นอนละเดี๋ยวก็ไปอาบน้ำนอนละให้ เอาเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ yeah. <laughs>